สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำเบิดสู่ผู้สู่คน บ่ติด 1 มาแรงได้จั่งใด คนบ่เคยฟ้อนก็ฟ้อน พี่น้องเฮาบ่เคยเห็น เป็นการเล่นคอนเสิร์ตที่เป็นกันเองที่ชิลๆ เห็นไหม ชิลๆ แต่ไม่ชิลๆ มันเป็นธรรมชาติ มันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยเมื่อคืนนี้นะ คอนเสิร์ต ไลฟ์คอนเสิร์ตเมื่อคืนนี้ ติด 1 มาแรงยูทูบในประเทศไทย บ่แปลกหรอกพี่น้อง มีฮอดอาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริม มาลำอวยพรสำหรับสิให้เป็นมิ่งขวัญ เป็นสิริมงคลกับบ้านอีหล่า พ่อๆ ทุกคนก็มาร่วมกัน อีพ่อโจแฮงแต่หาวแต่เว็นๆ พู้น ไปถืกโตใดมา ขนาดพ่อนนท์ยังสงสัยเลยว่าอีพ่อโจลาวไปถืกโตใดมา คือทุกคนมารวมตัวกันแล้วคือสดชื่นแบบเป็นกันเอง เปลี่ยนกันร้อง เปลี่ยนกันลำ ผู้หนึ่งขึ้น ผู้หนึ่งลง พ่อฉลาดน้อยลาวก็ร้องลำได้ทุกแบบ ลาวก็ลำว่าซั่น ครูตั้ม อาจารย์ตั้มนครินทร์ก็ลำ อุ้ย ม่วนฟ้อน แต่ที่สำคัญ พ่อเอกบ่เคยฟ้อน ก็ฟ้อน โอ้ย ฟ้อนแบบนุ่ยๆ ดุกดิกของลาวหั่นล่ะ แต่เป็นตาเบิ่ง คนเข้าไปเบิ่งในไลฟ์สด 40,000 ตอนที่คุณย่าไลฟ์สดไปก่อน ตอนที่สิมาอัดคลิปนี่ ก็รู้ว่าคนเข้าไปเบิ่งหลายแล้ว 200,000 กว่าแล้ว แต่ไม่ได้รู้ว่าเป็นติด 1 มาแรง แต่พอไลฟ์ลงมาแล้วเข้าไปเบิ่งอีก ติด 1 มาแรงยูทูบในประเทศไทย คือมันเป็นคอนเสิร์ตที่คุณย่าเคยเว้าไว้ว่า อีหล่าบ่ได้ร้องเพลงสิไห้ ชีวิตจิตใจของน้องคือการร้องเพลง ร้องขึ้นมาเพลงใดน้องสิร้องใส่ได้อารมณ์ทุกเพลง แล้วก็คนอื่นก็คือกัน บ่แม่นร้องบ่ดีแต่ บ่แม่นร้องดีแต่อีหล่าเด้ มื้อคืนนี่ ร้องได้อารมณ์ทุกคน มันเป็นบรรยากาศที่อบอุ่น อีพ่อกานต์ชัยลาวก็ฟ้อนใส่กางเกงยีนขาขาดลาว โอ๊ย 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 อย่า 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 แม่หน่อยมื้อนั้น แม่หน่อยก็ฟ้อนเด้อ แล้วคนในครอบครัวทุกคนฟ้อนหมด มันเป็นบรรยากาศอบอุ่นมาก เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้กดดัน ที่อยู่ท่ามกลางพ่อแม่ที่อบอุ่น บ่ว่าเป็นแม่บี แม่บีก็ไปเนาะ เมื่อคืนนี่เนาะ แม่บี แม่หน่อย พ่อกานต์ชัย พ่อนนท์ แม่ติ่ง พ่อยุทธ มีแต่ผู้ที่ฮักอีหล่าทั้งนั้น แล้วก็มีแต่ระดับผู้บริหารไป ไปเล่นแบบบ้านๆ ธรรมดาหั้นแหม ไปคุยม่วนร้องม่วนเป่าแคน ไปเอาแคนมาแต่ไส <laughs> หมอแคนก็หลายคัก แอวดีคักหมอแคน บ่ติด 1 มาแรงก็อยู่บ่ได้ล่ะค่ะ พี่น้องเอ๋ย แล้วก็พ่อโจเพิ่นก็ขายตั๋วไปนำเนาะ เฮาก็มื้อแลงนี้น้องสิเล่นอยู่บ้านเหลื่อม ที่คุณย่าเว้าไปเมื่อก่อนหั้นว่าแม่น คุณย่าจำบ่ได้ บ้านเหลื่อมอุดรที่ตอนนั้นที่คืนที่น้องวาสนามานั่นแหม จำได้บ่ คือบ่ได้เล่น ฝนมันตก แล้วบอสโจไปส่งน้องวาสนานั่นแหมเนาะ มื้อนั้นมันบ่ได้เล่น มื้อแลงสิไปแก้ ฝนคือครึ้มมาแล้วบุ หวังว่ามื้อแลงคงสิปลอดฝนเนาะ อย่ามีฝนอีกเด้อ สาธุ ให้ได้เล่นได้อันนี้ให้พี่น้องทางอุดรเพิ่นเบิ่ง เพิ่นสิได้รู้ว่าอีหล่าเล่นดี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นปังส่ำใด มื้อคืนคนไปเบิ่ง 46,000 ไลฟ์สด 46,000 บ่เคยมีผู้ใดเฮ็ดได้ ช่วงนี้อะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงขยับอีหยังก็เป็นเรตติ้งไปเบิด ผู้ลางคนบอกว่าเป็นเพราะอีหล่า ไทเฮาก็คิดว่าเป็นเพราะอีหล่า มีอีหล่าอยู่นำ อีหล่าไปนั่งเล่นหมาดุกดิกซื่อก็ อีหล่าไห้ซื่อๆ ก็ติด 1 มาแรง อีหล่ากับแม่มาหอบฝันมาหลังฮ้านก็ติด 1 มาแรง ติด 1 มาแรงแต่มื้อแรกเนาะ อีหล่าไปเครื่องบินกับอีพ่อโจกับพี่หมอนอิง ก็ติด 1 มาแรง ติด 1 มาแรงเบิด บ่แม่นติด 1 มา ก็ 1 มาแรงแหละเนาะ หน้า ก็อุ๋งอิ๋งเป็นโตตึงโตดูดเลย เว้าแล้วก็เว้าอีก ก็สิว่าแต่คุณย่าอวย ผู้ใดก็อวยเบิด ช่วงนี้ไปเบิ่งเนี่ย บ่อวยจั่งใดดังก็ดอก บ่อวยก็อยู่บ่ได้แล้ว ไผๆ ก็เว้าทางนี้เบิด ผู้ใดก็บ่กล้าสิมานี่น้องแล้ว แล้วพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของน้อง เป็นวันอัด เข้าห้องอัดเพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน นางฟ้าหน้าฮ้านนี่ก็ติด 1 มาแรงอีก ถ้าเบิ่งไปหยัง พวกเฮาก็เตรียมโตเลย เตรียมโตแชร์ เตรียมโตเชียร์ บ่หาแต่ได้บอกกัน เพราะรู้ว่าปล่อยเพลงนี้ รับรองเลยว่าเอฟซีนี่ ดันอีหล่าอย่างคัก ผู้ใดผู้ใดก็ขึ้นชื่อว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ผู้ใดก็อยากซอย ผู้ใดก็อยาก คือน้อง น้องเป็นเด็กสู้ เป็นเด็กอดทน คำนิดคำหน่อยบ่ได้ต่อยผู้ใด บ่ได้ว่าให้ผู้ใด บ่ได้นี่ อดทน ความกดดันอิหยังมา บ่มีปิปาก บ่ได้ยิน บ่ได้ยินดอก เพราะว่ากล้องจับอยู่ตลอด บ่มีการแสดงอาการฉุนเฉียว บ่มีการแสดงอาการ โอเคเลย ตอนตื่นใหม่ๆ อาจสิดูแบบกระเซอะกระเซิงแหน่ แต่ก็เป็นวัดบ้าน เป็นภาพที่ธรรมชาติ เป็นภาพที่ไร้เดียงสา เป็นภาพที่เฮามัก มักน้องที่น้องเป็นแบบธรรมดา ธรรมชาติ แต่งตัวสบายๆ อยู่ที่บ้าน เล่นกับหมา เล่นกับงัว ไปเล่นกับแบ้จั่งซี้ คือชีวิตแบบเนี้ยเรามัก เฮาเอฟซีมักพร้อม คุณย่ามักแบบนั้น คือน้องได้รีแลกซ์ เมื่อคืนนี้น้องก็รีแลกซ์กับครอบครัว บรรยากาศเล่นอยู่บ้านใหม่ พ่อฉลาดเพิ่นก็ได้ พ่อปอฉลาดน้อยเพิ่นก็ได้ลำอวยพร ลำให้บ้านเพิ่น อันนี้แต่งสดๆ ด้นสดๆ เลยนะคะ คือแต่งให้น้องโดยเฉพาะ ลำอวยพร ลำให้พรกับบ้านใหม่ กับชีวิตน้องอุ๋งอิ๋ง ลำให้โดยเฉพาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขายตัวให้พร้อมอีกต่างหาก <laughs> ก็มีความเป็นตาฮัก เป็นตาแพง ฮักแพงแบ่งปัน พ่อยุทธกับแม่ติ่งกับฟ้อนว่าซั่น อู้ย ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนำ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกับศิลปินแห่งชาติ พ่อปอ พ่อใหญ่เนาะ เฮาเอิ้นพ่อใหญ่แล้วล่ะ เพราะว่าตั้งแต่สมัยคุณย่าเป็นเด็กน้อยพุ้นน่ะ คุณย่าเคยไปเบิ่งเพิ่นมาเล่นนี่ ลำเรื่องนกกระยางขาวพุ้นน่ะ ตั้งแต่คุณย่าเป็นสาวส่ำน้อยตะเปาะนี่ล่ะ ตอนนี้ลาวยังแข็งแรงอยู่เนาะ ยังดูแข็งแรง ก็ให้อีพ่อปอฉลาดน้อย สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อยู่เป็นเสาเอกของวงการหมอลำไปโดนๆ เด้อค่ะ แล้วก็อีหล่าน้อยก็คือกัน มื้ออื่นเฮาสิมาไลฟ์ตอนที่อีหล่าน้อย วันเกิดอีหล่าน้อย เราจะมาไลฟ์มาเจอกันตอน 10 โมงเช้า มื้ออื่นเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ